วันนี้อารมณ์ไม่ดีเลย ขอบ่นเรื่องชีวิตตัวเองนิดนึง คือมันไม่ใช่เรื่องตลก เออ แต่ถ้าจะฟังก็จัดไป เคยเป็นไหม ตั้ง status status หนึ่ง คนร้อนตัวเป็นสิบเป็นร้อย อ่ะ วันนี้เจอแล้วจ้ะ คนหนึ่ง คือแบบเราก็ตั้งของเราปกติใช่ไหม เออ เราคิดอะไรเราก็ตั้งของเรา บางทีเราก็ไม่ได้ด่าใครหรอก เออ แล้วคือมีคนหนึ่งเว้ย นางตั้งตัดต่อจากเรา เออ ประมาณว่าที่เราตั้งว่า เอ้ย เราไม่ต้องพยายามเป็นคน เป็นตัว เป็นแบบว่าพยายามเป็นเหมือนคนอื่นดีกว่า เราเป็นตัวของตัวเองดีกว่า ถ้าเขาจะชอบเราเขาจะชอบเองเรา เขาจะชอบเราเอง เออ เสร็จแล้วทีนี้นางตั้งว่าอะไรรู้ไหม บอกว่า กูก็ไม่ได้พยายามอะไรนะ แค่ตอนนั้นกูมีฟีลอะไรแบบ ก็คือเหมือนตั้งตอบจากเรา ถูกไหม เออ แต่คือเราไม่ได้ด่านางไง แต่นางอะหมายถึงเรา เข้าใจใช่ไหม เออ แล้วคือนี่ก็งงมาก ฉันไปทำอะไรเธอเหรอ เออ เพื่อนเราก็ไปถาม นางก็บอก นี่เฟซกู กูจะทำอะไรก็เรื่องของกู กูไม่ต้อง พวกมึงจะได้ไม่ต้องมาร้อนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่ก็ ไม่รู้จะทำหน้าไงใส่นางดีอะเนาะ คือถ้านางดูคลิปนี้อยู่ก็อยากจะบอกนางว่ากูไม่ได้ตั้งด่ามึงอย่าสำคัญตัวเนาะ ไม่สำคัญตัวเองเนาะ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แฟนคงแฟนคลับกู คนทักกูมาเป็นร้อยเนาะ มึงแบบ มึงเป็นเพื่อนในเฟซที่มึงเป็นคนแอดกูมาเอง มึงอยากรู้จักกูเอง อ่ะ แล้วมึงบอกว่าถ้าไม่ ถ้าไม่อยากเห็นมึงในเฟซให้ลบมึงออกไป มึง คนจะให้กูแอดกลับอ่ะ เป็นร้อยวันวันนึงอ่ะ มึงลบตัวเองออกไปสิ เนรเทศตัวเองออกไป เข้าใจไหม ไม่ใช่ให้กูลบ กูไม่ได้ว่างขนาดนั้นเหมือนกัน เออ มีงานต้องทำเหมือนกันเนาะ เอะอะจะมาให้แบบ เฮ้ย ลบฟงลบเฟซไปสิ อะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องเห็น คือกูไม่ได้อยากเห็นมึงมาตั้งแต่แรกแล้ว โอเคไหมคะ โอเคเนาะ คือนี่โกรธมากนะ โกรธมากนะ จริงๆ โกรธ โคตรโกรธเลย ได้แต่ถอนหายใจ ไม่รู้จะเอายังไงกับคนประเภทนี้ดี ร้อนตัวเอง แล้วก็แบบคิดไปเอง ไร้แก่นสารเหมือนคนไม่มีสาระ ไม่มีอะไรทำ คอยนั่งจับผิดคนอื่นว่าคนอื่นด่าตัวเองใจคิด ติดลบตลอด คือคนมันคิดไม่ดีอะเนาะ มันก็เลยแบบคิดว่าคนอื่นเขาจะคิดไม่ดีกับตัวเองอะ ใช่ไหม เป็นอยู่ใช่ไหม คิดไม่ดีใช่ไหม ฮะ ไหนตอบมาดิ ไม่มีอะไรละ แยกดีกว่าวันนี้ เนาะ ไปดีกว่า บ่นแล้ว อารมณ์ดีแล้ว แล้วก็จะหนีดีกว่า บ๊ายบาย